สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงกระซิบของวิญญาณ วันนี้บอกเลยว่าเรามีเรื่องสุดหลอนมาเล่าให้ฟังกันแบบจัดเต็ม เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องผีทั่วไปนะครับ แต่มันคือเรื่องราวที่พาเราท่องเข้าไปในบ้านเช่าเก่าๆ ที่ไม่ใช่แค่เฮี้ยน แต่เป็นบ้านที่มีเวลาเป็นเงื่อนไขของความตาย เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้คือ ห้ามอยู่เกินเที่ยงคืน บ้านเช่าผีทวงเวลา เรื่องเริ่มต้นจากกลุ่มเพื่อนสามคนที่ได้บ้านเช่าราคาถูกเกินจริงมาอยู่ มีเงื่อนไขเพียงข้อเดียวที่เจ้าของบ้านย้ำไว้คือ ห้ามอยู่ในบ้านหลังเที่ยงคืน ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่ใครจะไปคิดล่ะ ว่ามันคือคำเตือนที่ถ้าไม่เชื่อ จะไม่มีวันได้ออกจากบ้านนั้นอีกเลย เราจะได้รู้จักกับตัวละครหลักคือจูน สาวนักเขียนฟรีแลนซ์ บาส ช่างภาพผู้ชอบสำรวจ แล้วน้ำหวานเพื่อนสาวสายฮา แล้วพอเข้าไปอยู่ปุ๊บ ทั้งกลิ่นอับในบ้าน ทั้งเสียงฝีเท้าตอนดึก ความผิดปกติของกล้องที่จับภาพไม่ได้ ความทรงจำบางอย่างที่วนลูป แล้วสุดท้ายคือการหายตัวของใครบางคนอย่างไร้ร่องรอย ทุกอย่างค่อยๆ พาเราไต่ระดับจากความสงสัย สู่ความสยอง แล้วก็ทะลุไปถึงความจริงที่น่าขนลุกแบบที่ไม่อยากเชื่อว่า นี่คือบ้านเช่าธรรมดา เอาล่ะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ ผมอยู่กับคู่สนทนาประจำรายการ ผู้หญิงสายหลอนประจำบ้าน เสียงหวานๆแต่เล่าเรื่องผีแล้วขนลุกทุกที คุณแยมครับ
ขอบคุณค่ะคุณพีท สวัสดีผู้ฟังที่ติดตามเสียงกระซิบของวิญญาณทุกคนเลยนะคะ เรื่องเนี้ยแยมขอเตือนว่า อย่าเปิดฟังตอนเที่ยงคืนนะคะ เพราะมันจะมีเสียงบางอย่างตามคุณออกไปด้วย พูดถึงบ้านเช่าหลังนี้นะ มันเป็นอะไรที่หลอนแบบไม่ต้องพึ่งฉากผีตุ้งแช่เลย คือบรรยากาศมันได้มากๆ ตั้งแต่คำเตือนห้ามอยู่เกินเที่ยงคืน ฟังดูเป็นแค่กฎแปลกๆ ใช่ไหม แต่มันกลับเป็นจุดเริ่มต้นของความผิดปกติทั้งหมดเลยนะ แล้วตัวละครแต่ละคนก็มีมิติมากๆ
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่ผมชอบมากคือ มันไม่ใช่เรื่องผีแบบปลดปล่อยวิญญาณ หรือสู้กับผีจนจบ แต่มันเป็นเรื่องของการเอาตัวรอดจากผีที่มีเงื่อนไขเฉพาะมากคือ ผีมันไม่ต้องออกมาไล่ แค่คุณฝ่าฝืนเวลา มันก็จะมาเอง แบบไม่ต้องมีเหตุผลไม่ต้องมีคำอธิบาย
แล้วผีในเรื่องก็คือเด็กหญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้โผล่ออกมาให้เห็นชัดเจน แต่จะค่อยๆ ปรากฏผ่านเสียง ฝีเท้า การหายไปของภาพในกล้อง หรือแม้แต่สมุดบันทึกเล่มเก่าที่เขียนว่า หนูยังไม่ได้นอนเลย คือแบบแยมอ่านถึงตรงนั้นแล้วขนลุกมาก
อืม ตอนที่จูนเริ่มสังเกตว่าทุกเที่ยงคืนอะไรบางอย่างจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเสียงเดินบนบ้าน การเปิดไฟเอง หรือภาพจากกล้องวงจรปิดที่หายไป มันคือความกลัวที่ค่อยๆ คืบคลาน แล้วที่น่ากลัวกว่าคือ ไม่มีใครเชื่อว่ามันมีอยู่จริง
แถมน้ำหวานซึ่งเป็นเพื่อนสายชิลของกลุ่ม กลับเป็นคนที่หายตัวไปก่อน แล้วไม่มีใครหาเจออีกเลย ทั้งๆที่เห็นกันว่าเข้าไปในห้องน้ำพอเปิดประตูอีกทีคือ ว่างเปล่า ไม่มีใครเลย ไม่มีร่องรอยไม่มีเสียงอะไรเลย แล้วนั่นแหละคือจุดที่เรื่องเปลี่ยนโทนจากน่ากลัวเป็นสิ้นหวัง
นั่นแหละครับ คือพอถึงตอนกลางๆเรื่องเนี่ย เราเริ่มรู้สึกเลยว่า ไม่มีใครรอดจากบ้านนี้ได้ ถ้าคุณยังอยู่เกินเวลา เพราะมันจะมาเรียกเอาคืน แล้วมันก็ไม่ใช่แค่เรียก แต่มันจะลบคุณออกจากความเป็นจริงเลยนะครับ
จริงค่ะ แล้วเรื่องที่น่าขนลุกมากก็คือ ผีเด็กในเรื่องนี้ไม่ใช่ผีที่มีปมหรือร้องขอให้ช่วยอะไรเลย มันเหมือนถูกฝังอยู่ในลูปเวลา แล้วพอมีคนใหม่ๆ มาอยู่ในบ้าน มันก็ลากคนเหล่านั้นเข้าไปในลูปด้วย ไม่มีการเจรจา ไม่มีความเมตตา มีแต่เวลาที่จะกลืนพวกเขาไปทีละนาที
แล้วตอนใกล้จบนะครับ บาสพยายามหาทางหนีจากบ้านนี้ โดยดูจากกล้องวงจรปิด แล้วพยายามเจาะกำแพงออกไป เพราะทางประตูหน้าเหมือนจะวนกลับมาตลอดเวลา แต่สุดท้ายคือเขาต้องปีนออกทางใต้ถุนหลังบ้านนะฮะ แล้วสิ่งที่ทำให้เขารอดก็ไม่ใช่ของขลัง ไม่ใช่พิธีกรรม มันคือการออกจากบ้านก่อนเที่ยงคืนเท่านั้นเอง
แต่ถึงจะหนีออกมาได้ จูนเองก็ยังเห็นเงาของผีเด็กปรากฏอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของตัวเองอีก คืออะไรล่ะคะ มันหมายถึงว่าเราไม่มีวันหนีเวลาได้จริง ๆ ใช่ไหม หรือจริง ๆ แล้วเวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นใหม่ตั้งหาก
โอ้โห พูดแล้วขนลุกเลยครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคิดว่ายังไง ถ้าคุณเจอบ้านเช่าที่มีเงื่อนไขแค่ห้ามอยู่เกินเที่ยงคืน คุณจะอยู่ไหม แล้วถ้ามันมีราคาถูกมากแบบไม่สมเหตุสมผล คุณจะเชื่อสัญชาตญาณหรือเลือกเหตุผล ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เราอยากฟังมุมมองจากทุกคนจริง ๆ
แล้วแยมว่าประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือ ความกลัวที่ไม่ได้เกิดจากการเห็นผีโดยตรง แต่เกิดจากความเงียบ ความนิ่ง และการถูกทิ้งให้อยู่กับสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ปกติ ซึ่งเรื่องเนี้ยทำได้ดีมาก เหมือนเอาใจคนกลัวผีแบบไม่ต้องเห็นผีชัดๆ ก็สยองได้
ใช่เลยครับ แล้วใครที่เป็นสายเสพรายละเอียดอย่างเช่น กล้องวงจรปิดที่ถ่ายได้แค่บางช่วง หรือสมุดที่ข้อความเปลี่ยนไปโดยไม่มีใครแตะ มันคือองค์ประกอบที่ทำให้เรื่องดูน่าติดตามและน่าเชื่อถือมากขึ้น ทั้งๆที่มันคือเรื่องผี
ใช่ค่ะ แล้วใครที่อยากรู้ว่าจูนกับบาสเอาตัวรอดยังไง มีอะไรเกิดขึ้นในห้องใต้หลังคา แล้วคำว่า หนูยังไม่ได้นอนเลย จริง ๆ แล้วหมายถึงอะไร ต้องไปฟังเวอร์ชั่นเต็มเลยนะคะ เพราะเราสปอยได้ไม่หมดจริง ๆ เดี๋ยวจะหมดสนุกกันซะก่อน
อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องเสียงกระซิบของวิญญาณด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องหลอนๆเรื่องต่อไป ไม่แน่ว่าคราวหน้าอาจจะเป็นเรื่องของคุณก็ได้นะครับ
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ถ้าเที่ยงคืนนี้ คุณยังไม่นอน